นี้จะเป็นการทำบุญตักบาตรนะคะรอบ วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะรอบมณฑลดังนั้นนะคะทุกท่านนะคะที่ได้นำภัตตาหารได้นำข้าวนะคะไว้ที่เตรียมไว้สำหรับตักบาตรนะคะตอนนี้ท่านอาจจะต้องเตรียมตัวในการที่จะไปอยู่ในจุดตักบาตรของท่านตามจุดต่างๆเลยนะคะให้ท่านได้
เข้าเราไม่ใช่ได้รถชน
ไป ประจำณจุดในที่ที่ท่านจะต้องตักบาตรนะคะอีกประมาณ
ไม่ได้ไปดูเข้า
15 นาทีนะคะพระคุณเจ้านะคะจะ เตรียมแถวในการจะเดินบิณฑบาตในการรับบาตรนะคะท่านทั้งหลายนะคะดังนั้นขอประชาสัมพันธ์ เวลาอีกประมาณ 5-7 นาทีนะคะให้ทุกท่านไปเตรียมตัวณจุดตักบาตรของท่านด้วยข้าวสวยนะคะส่วนกับนะคะของท่านนั้นนะคะที่มีผลไม้นะคะมีของหวานนะคะ มี เครื่อง อาหารต่างๆนะคะที่เป็นกับนะคะให้มา ประจำไว้ในที่กองที่รับนะคะในการจัดอาหารไว้ให้เรียบร้อยอยู่หน้าศาลานะคะให้ท่านเตรียมไว้เฉพาะข้าวสวยเท่านั้นนะคะให้เตรียมเฉพาะข้าวสวย เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะที่จะน้อมเกล้าในการ ตักบาตรในยามเช้านะคะอีกประมาณ10 นาทีนะคะ10 นาทีพระคุณเจ้าอาจจะเริ่มตั้งขบวนนะคะเพื่อที่จะบิณฑบาตนะคะดังนั้นขอประชาสัมพันธ์ท่านสาธุชนคนใจงามทั้งหลายนะคะให้เตรียมความพร้อมไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสียงหวานจัง
ครับ
รถนี่มันถอยมาแบบไม่มีคนเลยใช่ไหม
นี่ไตรอะไรนี่เขาบูชาตรงไหนคะ
ครับ ครับ
ผ้าไตรเหรอ
ที่ว่าจะถวายอะไรนะคะ
ไว้ข้างในพี่ข้างใน
อ๋อ
แล้วบูชาอะไรยังไงคะ
ข้างใน ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์
โอ้ยังใช่ไหมตักบาตรเสร็จก่อนเนาะ
ครับครับ ครับหยอดเลยพี่หยอดเลยฮะ
ค่ะ
นี่ไง
สาธุครับพี่
เดี๋ยวไปตักบาตรก่อนค่ะ
ครับไปข้างหน้าเลย
หลวงพี่เอกนิมนต์มาไหมคะท่านอ๋อสาธุค่ะ
มาครับพี่มาฮะ มากับ
ค่ะเดี๋ยวไปตักบาตร
พระอาจารย์ โอ้ไปซื้อตามเด็กเลยนะ
ฮะ
เนี่ยเบนเนี่ยของวัดไหนวัดบูรหรือ
เล่นตะกแตบ่
ไม่ใช่ไม่ใช่กระแตนั่งนู่นแหละตะกแตขับเบนบอก
ไหน
ตอนนี้เวลา 7:18
เอาแล้วก็พระก็นั่งอยู่ตรงนี้เองเมื่อกี้
เรานั่งอยู่นี่เขา
นาทีนะคะ
เลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ผม
บอก
ไม่รู้ผมไม่รู้เดี๋ยวผม
ประมาณ 7:20 นาทีนะคะพระคุณเจ้า
ไม่ใช่รถช่างไหม
เดี๋ยวผมไปดูข้างหน้ารถก่อนเพราะว่าทะเบียนเขานี่หน้าข้างหลังเนี่ยทะเบียนไม่เหมือนกันนะ
นะคะก็จะ เริ่มตั้งขบวนนะคะเริ่มตั้งขบวนในการ บิณฑบาตนะคะ
เอ้า ทำไมทะเบียนสองทะเบียนเนาะ
โอ
ไอ้แค่ก็นั่งอยู่ตรงนี้เอง
้ คนพิเศษไงเดี๋ยวผมเดินไปดู
ครับ
ค่ะวันรำลึกมหาบูรพาจารย์และวันเนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคลครบ 69 ปี 49 พรรษา พระครูโสภณธรรมรังสี จึงมีความสำคัญและคุณค่านะคะของพิธีฉลองครบรอบอายุวัฒนมงคลนี้นะคะซึ่งพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลนับเป็นธรรมเนียมอันทรงคุณค่านะคะที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานในวิถีวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นพิธีที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ยิ่งมีความหมายและมีคุณธรรมแฝงอยู่อย่างมากมายการเฉลิมฉลองอายุวัฒนมงคล 69 ปี ของพระครูโสภณธรรมรังสีจึงไม่เพียงเป็นการน้อมแสดงมุทิตาจิตแด่ท่านในโอกาสอันเป็นสิริมงคลเท่านั้นหากยังเป็นโอกาสที่จะสะท้อนคุณค่าทางธรรมความเสียสละและการอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคมโดยแท้ ความสำคัญในฐานะพุทธสาวกผู้ยืนหยัดในธรรม พระครูโสภณธรรมรังสีได้อุทิศชีวิตกว่า 49 พรรษาใน
แรกอ่ะเดี๋
ร่มผ้ากาสาวพัสดำรงตนมั่นในพระธรรมวินัยด้วยวัดปฏิบัติที่งดงามสม่ำเสมอและเปี่ยมด้วยสติปัญญา
ยวแกะให้เนอะ ใส่ในนี้หมดแล้ว
ท่านไม่ได้เป็นเพียง
ไม่
พระผู้รักษาพระธรรมวินัยหากแต่ยังเป็นแบบอย่างให้แก่พระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนทั่วไปในการดำเนินชีวิตตามแนวทางพุทธธรรม
หลวงพ่อเยือนเดินทางมาถึงหน้าวัดแล้ว
แล้วตอนนี้เราต้องทำยังไง
เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวให้พร้อม บอกพระเตรียมตัวครับเตรียมตัวให้พร้อม
ความเคารพเหรอ แล้วทีนี้เดี๋ยวพระบิณฑบาตเสร็จมาเทอันนี้เสร็จแล้วก็ฉันก่อนใช่ไหม
เข้าไปท่านจะตักข้าวตรงนี้ไปเข้าศาลา
แล้วก็ฉันก่อนแล้วก็ในช่วงนี้ก็ทิ้ง
ครับ
ตกลงรถใคร
ที่เวลามาแล้วมาแล้วคันดำคันดำมาแล้วหนู
คนเดียวกัน
มาแล้วหนูมาแล้วหนู
หลวงพ่อยังไม่รู้อ่ะ
หลวงพ่อเยือนมาแล้วหนู
คุยกันเมื่อกี้ ว่าคนเดียวกันเหรอทั้งนั้น
ไปดักกระดา
ว่ามาแล้ว
ได้เลย
บ้านเปิด เดี๋ยวหนอដាក់បានក៏យាយដាក់ចុះឯណា
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย
ที่ใส่
ขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณ
900 ครับใส่แต่เงินเท่านั้น
เจ้าคณะพระสังฆาธิการนะครับ เจริญพรไปยังคณะศรัทธาญาติโยมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันมงคลนะครับ
อันนั้น900
วันน้อมรำลึกบูรพาจารย์
อันนี้อีก 100
และงานอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโสภณธรรมรังสี
พี่จิ๋ม
เจ้าวัดวัดป่าโยธาวสิทธิ์นะครับ
ตักบาตรเสร็จพระหยิบบาตรเข้าไปแล้วก็จะฉันภัตตาหารใช่ไหมก็จะฉัน
เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ วันนี้ ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระ
เอาแล้วต่อเนื่องแล้วพี่ก็ต้องมารันงานนะ
ธรรมวัชรยานโกศล นะครับคือหลวงพ่อเยือนท่านเมตตา
พี่ก็ต้องมารันงานนะว่ายังไงแบบไหน
มาร่วมฉลองศรัทธา
แล้วเราก็โยนต่อให้วัฒนธรรมเลยอย่างนี้โอเค
เพื่อ รับบิณฑบาตช่วงเช้านะครับ สำหรับคณะศรัทธาญาติโยมที่นำอาหารคาวหวานมาแล้วนะครับ ให้นำมาไว้ที่เต็นท์ครัวกลางนะครับ ให้เหลือเฉพาะข้าวสวย แล้วก็ไปรอที่